เฮ้ยเราโดนหลอกอยู่นี่ว่าเราเลยอัดคลิปนี้ก็เลยค่ะว่าโดยมันหลอกมาซื้อตอนนี้
ไม่ได้หลอก
จะแตะแสนแล้วค่ะทุกคน
ไม่ได้หลอก
มันหยุดได้ยังไม่พี่หยุดยังอ่ะพี่จะหยุดแนะนำหรือยัง พี่หยุดแนะนำหยุดจับได้แล้ว
อันนี้ประมาณร้อยกว่าบาท
เท่าไหร่คะตอนนี้
200,000ค่ะ ไม่ถึงทำกับฉันได้
หน้าจอคอมเราอยู่ไหน
เป็นอะไรเงี้ย ของมาครบหมดแล้วแต่ลืมจอ ทุกคนคะจริงๆคลิปนี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันติดเกมคอมมากแต่ที่บ้านมีโน้ตบุ๊กที่ฟลุ๊คซื้อให้ตอนวันที่เซอร์ไพรส์วันเกิดมาเมื่อปีที่แล้วที่ทุกคนอ่านคลิปนี้แล้วทีเนี้ยวันนี้ก็มาเดินเมกงเมกะกันแล้วมันก็ชี้ว่าเฮ้ยอันนั้นใช่ร้านเฟอร์นิเจอร์คอมป่ะเพราะมันอยากได้โต๊ะโน้ตบุ๊กมาตั้งในห้องอะไรอย่างเงี้ยก็เดินกันอยู่ปุ๊บเฮ้ยเธอคอมประกอบมันดีนะเธอลองไปแบบให้เขาตีราคาไหมแบบประกอบอย่างนั้นอย่างนี้
เธอพูดนะ
ฮะ
เธอพูดคำนี้
เธอพูดเธออยากได้คอมประกอบเราก็เลยว่าเออลองให้พี่เขาตีราคาดีกว่าตีมาประมาณ49,000ตอนแรกไม่ได้รวมคีย์บอร์ดไม่รวมเคสไม่รวมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบแค่ตัวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยตัวผมก็ไม่รู้เรื่องอ่ะมันของผู้ชายอ่ะกระเทยไม่รู้เรื่องเราก็รู้แค่นั้นเราก็เดินออกจากร้านนะอยู่ที่ร้านเอสนะคะทุกคนไอ้มันก็นับนิ้ว สรุปวนกลับมาที่เดิมไม่กลับบางนาไม่ได้เดินเลยอามานยังไงไหนลองเล่าสิหลอกเรามาซื้อคอมประกอบได้ยังไง
ไม่ได้หลอก
แล้วตอนนี้เราจะจ่ายเงินนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราโดนหลอกอยู่นี่ว่าเราเลยอัดคลิปนี้ก็เลยค่ะว่าโดยมันหลอกมาซื้อก็คือเป็นการสานฝันเกมเมอร์ของไอ้มันนะคะทุกคนตอนนี้
ไม่ได้หลอก
จะแตะแสนแล้วค่ะทุกคน
ไม่ได้หลอก
งง นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเคสโทรศัพท์ไม่ใช่เคส CPU เหมือนจะแปลงร่างเหมือนจะเป็นหุ่นยนต์
ทรานส์ฟอร์เมอร์
เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้บ้าบอคอแตกไปหมดเลยอันนี้คืออะไรอะคะพี่เนี่ย
ตัวนี้ motherboard เป็นตัวที่เอาไว้ใส่
อ๋อ
ทุกอย่างของคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ใช่
กระเทยไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรคืออะไรเขาให้ซื้ออะไรก็ซื้อนะฮะไม่หยุดหรอมันหยุดได้ยัง
แต่ลองมา50 บาท
ไม่พี่หยุดยังอ่ะพี่จะหยุดแนะนำหรือยัง
ไม่อยู่ละคืนละ
หยุดหรือยัง
เฮ้ยพี่อันนี้สวยอ่ะ
หมดละไม่มีของเลย
คอมที่เลือกไปถือว่าดีไหม
ดีดีอยู่
ประกอบแล้วดีใช่ไหมแล้วถ้าไม่ดีด่าได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ ได้
โอเคถือว่าพี่เลือกนะ
ด่าคนประกอบนะด่าคนประกอบนะ
ทุกอย่างที่ซื้อไปคือพี่เขาเลือกมาไม่ได้หรอก
พี่ภูมิค่ะพูดเลยพี่ภูมิอยู่ไหมกับบางนาแล้วตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลือกที่จะหาว่าเพิ่มเติมอะไรอีกดีพี่หยุดแนะนำหยุดจับได้แล้ว
อันนี้ประมาณร้อยกว่าบาท
เอา
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวขอถามราคาคร่าวๆก่อนว่าตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะคะพี่คะตอนนี้คอมประกอบของแฟนหนูที่จะสานฝันให้แฟนหนูเป็นเกมเมอร์เนี่ยเท่าไหร่คะตอนนี้
3ค่ะ
300 3,000
200,000ค่ะ ไม่ถึงทำกับฉันได้
พี่ยังไม่หยุดอีกหรออะไรอีกอ่ะ
test จอ test
อ๋อ test จอให้แฟนหนูอีกหรอโอ้ยตายแล้วอีกไม่หยุดแล้ววะเนี่ยพี่พอยังเนี่ยถามจริงที่ประกอบวันนี้พอยัง
เธออันนี้เราบอกก่อนนะว่าจอนี้เราไม่ได้เป็นคนเลือก
อ้าวใครเลือก พี่ภูมิเลือกแล้วถ้าจอไม่ชัดอ่ะเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนค่ะงอทุกคนเปิดมาจองอเป็นหลักฐานเลยเชิญเอาอะไรอีก
ไม่แล้ว
แน่ใจ
อืม
จะอยู่ไปว่า สวยแล้วคือสวยแล้วยังไม่หยุดเนาะยังมีอะไรอีก
เป็นชุดน้ำค่ะ
ชุดน้ำคืออะไรอะคะมันไม่ช็อตเหรอคะ
เป็นระบบที่ช่วยลดอุณหภูมิต่าง
อ๋อ โอเค วันหลังซื้อคอมประกอบเสร็จนะเพราะหิวข้าวไงแค่โดนหลอกมาก็งงแล้ว
หลอกมาตั้งแต่เย็นท้องฟ้ายังไม่มืดอ่ะ
เออล่อนถ้าจะมีแฟนอ่ะอย่าเลือกแฟนที่เล่นเกมนะให้เล่นเกมโทรศัพท์พอเกมคอมอย่า
นี่เหรอ หนูรู้ร้านไหนเรื่องอะไร ฉันเลือกแฟนเป็นกระเทยไปเลยจะได้แต่งตัวเป็นเพื่อนฉันได้จบ
โอเคจบถ้าเป็นผู้ชายเล่นเกมเมอร์ไม่เอาเหรอ
มี ไม่เอาเป็นกระเทยด้วยกันไปเลย
ขาดอะไรนะขาดลำโพงเนาะ
เราไม่ได้ใช้เราใช้หูฟัง
อ๋อโอเคแล้วซื้อหูฟังยัง
แพงไป
อ๋อโอเค พี่คะแบบยังไงหรอมันไม่เสร็จแล้ววันนี้หรือว่ายังไง มันประกอบไปเรื่อยๆเนาะเจ๊ไม้มานี่หน่อยพี่เขาให้มาจำหล่อนต้องมาจำว่าสายไหนเป็นสายไหนเดี๋ยวกลับไปจะได้ไม่งง
อ๋อขอโทษไม่ใช่จับผิดมันต้องจับนี้เนาะ อันนี้คือต่อเข้าทางเดินหายใจ
เออ
ถ้าขาดเส้นนี้ไปก็คือขาดลมหายใจคือตายแน่นอน
เออแล้วถ้างูกัดที่แขนต้องทำไง
ตัดแขนเลย
เออถ้างูกัดที่ขาต้องเอาเชือกรัดตรงไหน
เราต้องนี่ขา
แล้วถ้าเนี่ยสีเหลือง
สีเหลือง yellow
<laughs> มีดอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
สิ่งที่พี่ทำอยู่มันแรงเกินไปแล้วพี่รู้หรือเปล่า
บอกหล่อนว่าพี่เขาทำไม
พี่คะขอเนาะ
ให้หนูกลับบ้านเหรอ
ไปหนูกลับบ้านเถอะหนูขอร้องเนาะ
อ่ะพี่จะบอกอะไรหนูไปกระเทยหนูไม่รู้เรื่องหรอกพี่คะเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะนี่เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
คืนนี้ละมึงยิงกันทั้งคืนนี่พี่เอ้ยกระสุนไม่มีหมดอยู่แล้ว
กลับแล้วค่ะทุกคนหลังจากมาตั้งแต่ช่วง 3-4 โมงเย็นตอนนี้เกือบ4 ทุ่มแล้วค่ะทุกคนห้างปิดแล้วค่ะกลับแล้วค่ะ
แล้วเมื่อวานเนี้ยก็คืออะไร Hi จูบข้างบ้านมันมี baby อ่ะ I'm crying อ่ะ
<laughs> ไม่คือพี่เพิ่มเติมอะไรอีกหรอ
ไม่พี่เขาดึงสายไอออกไปแล้วไงเขานึกว่ายังไม่ดึง
อ๋อ
อ๋อต้องมารอเฮียนี่ต่ออีก
เฮ้ยเราจะต้องมายืนดูหมาคันหัว
จบจากร้านคอมต้องมาต่ออะไรต่อก็ไม่รู้
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่ง
ไม่เราอย่าเก่งวันนี้เรา happy สุดแล้วในบ้านอ่ะเรา happy สุดแล้ว
อย่าเก่ง วิรูปนี้สวยมากอ่ะ
สวยจริง
ใช่
ทุกคนตอนนี้ห้างปิดแล้วออกไม่ได้ค่ะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
หน้าจอคอมเราอยู่ไหน
เป็นอะไรเงี้ย
หน้าจอคอมเราอยู่ไหน
เออ
โทรดิอันนี้
โทรหา
โอเคลืมจอคอมทุกคนของมาครบหมดแล้วแต่ลืมจอช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
โทรหาจอ
พี่ครับลืมจอคอมอ่ะพี่ ตอนนี้จอดรถอยู่ข้างหน้าครับ
ไม่ใช่จอดรถบอกว่ายืนรออยู่
อ๋อตอน
L1
L1 ลงลิฟต์มา
นี้รออยู่หน้าลิฟต์ L1 เพราะเขาถามว่าจอดรถตรงไหน
นี่พี่เขาอยู่นี่
ไหนพี่อยู่ไหนพี่มาแล้ว พี่มันยังไงอ่ะแล้วพี่ไม่ให้จอหนูหรอ โอเคจอเบลเลอร์แต่พี่ลืมนะ
ไม่ลืมอะไรแล้วนะ
นี่ทุกคนลืมจอเบลเลอร์เทิมลืมได้อย่างไรขอโทษค่ะขึ้นรถแล้วค่ะตอนนี้
ยังไงต่อ
กลับบ้านไปประกอบกันค่ะทุกคน
จะต่อได้ไหมเนี่ย
ทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้ไหม
ยังไงยังไง
ทำได้หรือเปล่า
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอุ๊ย
ต่อจอจ้า
ต่อจอไง
เจอเราเป็นตรงแซวอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแต่จริงรักกันมา
ยังอ่ะ
ฮิฮิ
แล้ว
รักกันมา
ฮิ
เอามาเอามาเอามา
มาแล้ว
จอขึ้นอีกดิ
ว้า ว
ขึ้นมาเช็คงานเหรอฟุก
อันนี้ก็คือ
มีคอมแล้วว่า
ใส่อะไร
อันนี้ต้องหันไปทางนู้นไม่ใช่หรอ
ไม่หันทางเรา
อย่างนี้หรอ
แล้วก็พันไว้เหมือนเดิม
เพราะที่ไว้เสียบหูฟังไง
ไม่ทำมันไม่สวย
พี่นี้ฝากไปเทียบข้างหน้าหน่อยนะ
อันนี้คือปลั๊กที่มันฝากเราไปเสียบข้างล่างนะครับ
ไปเลยไปเลย
สวัสดีครับทุกคน
ยังไงน้องฟุก
งงไม่หล่อนแล้วหล่อนไม่ช่วยกันดูตอนซื้อมาถ้าจองออย่างเงี้ยมาซื้อมาทำไงไม่ดูกัน
มา
โง่โง่
อ๋อมันเป็น
โอเคค่ะโดนจะบอกว่าจริงๆเราไม่ได้คิดเลยไปคือเพราะเจไมค์พูดขึ้นมาว่า
อยากไปเดินเล
อยาก่เดินเล่นเลยตอนแรกมันก็จะไม่ไปนะ
น ไปมา
แค่บอกมันว่าวันเนี้ย
ลองไปดูไปเช็คราคา
ช้อปปิ้งกันอยากได้เสื้อผ้าเดี๋ยวให้งบ10,000แบบไม่น่าแบบเปลืองตังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาหันไปเห็นไอ้โซฟาฟ้าเขาก็ชี้ว่าอุ้ยร้านเฟอร์นิเจอร์เปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปดูกัน
เออ
เราไม่ได้พูดเธอพูดเธอพูด
แต่ว่าก่อน ฟังก่อนเธอว่ามันต้องมีคอมประกอบคอมประกอบมันดีนะเราต้องประกอบโน้ตบุ๊กเรามันเธอคอมที่บ้านเรา
สาบานดิ สาบานดิ
ใช่
สาบานดิ
ฟังก่อน
สาบาน
ฟังมันเธอให้เขาตีราคาไปเลยเธอให้เขาทำตีราคาไปเลยเธอไม่ต้องตีหรอกอย่ามาทำให้เรื่องเกิดกิเลสเธอไม่ต้อง
I'm swear on God สาบานเลย
อืม
ตีหรอกเราไม่ได้อยากได้เราก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว
ใช่ไง ไม่เราบอกว่าเราอยากได้แต่ถ้าตีราคาปุ๊บมันทำยิ่งให้เรามีกิเลสที่แบบอยากซื้อขึ้นไปอีกเธอก็บอกเออตีเพื่อตีแบบง่ายไปแล้วเออ
แอด
บอกเราก็บอกว่า
แอดแอดแอด
คลิปนี้เป็นคอนเทนต์คือสานฝันไอ้มันให้เป็นเกมเมอร์
เออแล้วต่อไปเราก็จะมาดูกันใน stream เนาะเออ
ว่าจะ stream ได้กี่วันใครดูคลิปนี้จบช่วยเม้นหน่อยว่ามันจะทำ
เออ
stream เกมได้กี่วัน
หาเจอใน stream ด้วยนะครับถ้าไม่เจอคือไม่เล่นแล้วครับ
อ่ะแล้วโน้ตบุ๊กเก่ามันล่ะ
ในบุ๊กเป็นวันชานเอาจะแอบเสียใจนะที่เราตั้งใจซื้อให้ของขวัญวันเกิดไปเขาอยากได้แต่สุดท้ายคือเขาไม่สนใจคอมแล้วเขาไม่เอาเน็ตแล้ว
เนี่ยดูแล้วนะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นเกมแต่งตัวบาร์บี้ให้คะแนนกันชุดออกเดทชุดกินข้าวชุดอะไร
เดี๋ยวไปส่งต่อให้เด็กในสังกัดเธอก็ได้นะ
จบกันนานแล้วค่ะทุกอย่างจบ
โอเคค่ะจบคลิปค่ะจบคลิปค่ะบ๊ายบายไป
แล้วก็
ไม่แล้วตอนแรกที่จะออกจากบ้านคืออุ้ยเบื่อบ้านอยากออกมาเดินเล่น
ไม่อยาก
อุ้ยเธอไม่ได้หรอตอนแรกว่าเลย
ฉันก็หวังดีบอกว่า
เออ
ให้พี่เขาตีราคาเล่นๆไม่ซื้อหรอกเอาตีราคาเล่นๆเขาทำอะไรลูกเนี่ย
เออ
สาบานเปล่า
เออที่ท่าเขา
สาบานเปล่า
แต่อะไร
สาบานว่าเราทำงั้น
กระเทยกับสายไฟมัน
อยู่ด้วยกันไม่ได้
แล้วกระเทยกับการประกอบคอม
ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ดี
อ้าว
พูดให้ฟัง
อย่าเห็นเล่นนะ
กันเอ้ย
เฮ้ย
อย่าเห็นเล่นนะ
เล่นอะไร
ทำนำประกอบเราเล่นเกมตลอด
ไม่ เดี๋ยวก่อน